เขมรชูคอ ไม่มีมิตรแท้ จีนส่งสองเรือรบ จอดเทียบท่าสีหนุวิลล์ ชาวกัมพูชาแห่ต้อนรับ ท่ามกลางเหตุความวุ่นวายวันนี้ สิบ ตุลาคม หกแปด ที่เกิดขึ้นบนพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ซึ่งฝ่ายไทยได้กำหนดเส้นใต้ให้กัมพูชา ออกจากพื้นที่อธิปไตยไทย อย่างบ้านหนองย่าแก้ว และบ้านหนองจานนั้น แต่อีกฟากหนึ่งกลับมีเรื่องที่กัมพูชาได้แสดงความปลื้มใจอยู่เช่นเดียวกัน ในวันเดียวกันนี้ สื่อกัมพูชารายงานว่า ทางการจีนได้นำเรือรบจีนสองลำ และเรือรบออสเตรเลียหนึ่งลำ เข้าเทียบท่าบริเวณพื้นที่ท่าสีหนุวิลล์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งเรือรบจีนสองลำที่จอดเทียบท่านั้นได้แก่ เรือฉีชีกวง พี แอล เอ็น แปดสาม และเรืออีเมิ่งซัน พี แอล เอ เอ็น เก้าแปดแปด สำหรับเรือฉีจีกวง พี แอล เอ เอ็น แปดสาม เป็นเรือฝึกที่มีระบางบรรทุก เก้าพัน ตัน ความยาว หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสาม เมตร ความกว้าง ยี่สิบสองจุดสอง เมตร และระดับกินน้ำลึก หกจุดแปด เมตร ขณะที่เรืออีเมิ่งซัน พี แอล เอ เอ็น เก้าแปดแปด เป็นเรือโจมตีชายฝั่งที่มีระบางบรรทุก สองหมื่นห้าพัน ตัน ความยาว สองร้อยสิบ เมตร ความกว้าง ยี่สิบแปด เมตร และระดับกินน้ำลึก เจ็ด เมตร ลูกเรือทั้งหมดบนเรือทั้งสองลำมีจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด คน นอกจากนี้เรือหลวงบัลลารัต เอฟ เอช เอ เอ็น หนึ่งห้าห้า หรือเรือชั้นแอนซัก เอฟ เอช เอส หนึ่งห้าห้า ของกองทัพเรือออสเตรเลีย ซึ่งจอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือสีหนุวิลเช่นกัน โดยมีพลเรือตรีดินอูเรน เป็นผู้บังคับการเรือ โดยรายละเอียดทางเทคนิคของเรือลำนี้คือ น้ำหนักบรรทุกตายตัว สามพันเก้าร้อย ตัน ความยาว หนึ่งร้อยสิบแปด เมตร ความกว้าง สิบสี่จุดแปด เมตร และลึก หกจุดสี่ เมตร ทั้งนี้เรือรบทั้งสามลำจะเยือนประเทศกัมพูชาเป็นเวลา สี่ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสาม ตุลาคม โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือที่ดี ขยายความสัมพันธ์ เสริมสร้างมิตรภาพและความสามัคคีระหว่างกัมพูชาและออสเตรเลียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม การเดินทางมาถึงของเรือรบจีนทั้งสองลำ สร้างความสนใจอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ของกัมพูชา โดยมีการแสดงความคิดเห็นหลากหลายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางการทหารของจีนกับกัมพูชา อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่า การเยือนครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจมิตรภาพระหว่างประเทศในภูมิภาค โดยทั้งสองลำจะเทียบท่าที่กัมพูชาระยะเวลา สี่ วัน ก่อนจะเดินทางต่อไปที่ประเทศไทยและสิงคโปร์ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านการทหารและความสัมพันธ์ทางการทูตจีนตามปกติ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและประเด็นร้อนก่อนใคร โปรดกดไลค์ กดติดตามและแจ้งเตือนทางช่องของเรา NEXTTHAI สวัสดีครับ